วันนี้เนี่ย ก็เป็นไปตามแผนที่เราเคยแจ้งไว้ว่าเราจะมีการเรียนรู้ ก็ตั้งแต่เริ่มเริ่มเรียนรู้การใช้วิทยุโทรศัพท์ การใช้ที่ท็อกกี้ เรื่องที่สองที่เราเรียนไปบ้างบางส่วนแล้วก็คือการใช้ภาษาอังกฤษ ในหน้าที่ของเรา วันนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งที่เราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติม ในงานในหน้าที่ของเรา โดยผม ได้รับเกียรติจากท่าน หัวหน้าสถานีเรือละงูซึ่งเดี๋ยวจะแนะนำให้ท่านแนะนำตัวเองให้เราได้ได้รับทราบกันนิดหนึ่ง กับทีมงาน มาสอนในหัวข้อมาหลายหัวข้อนะแต่พูดรวมๆก็คือ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลหรือทางน้ำ โดยแบ่งการเรียนรู้ออกเป็นสามช่วง ช่วงที่หนึ่งเนี่ยเป็นทฤษฎีในห้องเรียน ช่วงที่สองประมาณสิบโมงครึ่งเราจะลงไปหน้าหาด ไปทดลองใช้งานจริงๆลองไปยกคนดูลองไปทำโน่นทำนี่กัน จนถึงเที่ยงพักเที่ยง เสร็จแล้วช่วงบ่ายเป็นช่วงวิชาที่มีความสำคัญ ต่อ หน้าที่การรักษาความปลอดภัยนั่นก็คือ การช่วยเหลือที่เราใช้คำว่า ซี พี อาร์ การช่วยชีวิต การช่วยชีวิต โอเค ต่อไปขออนุญาตให้ครูและครูช่วยช่วยครูผู้ช่วยแนะนำตัวเชิญครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนาวาตรีปัดขันเจริญหัวหน้าสถานีเรือละงูจังหวัดสตูลนะครับแล้วก็ ตำแหน่งผู้บังคับหน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเลกองทัพเรือเกาะหลีเป๊ะตำแหน่ง ส่วนนี้นายทรงศักดิ์นะครับเจ้าหน้าที่หน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเลกองทัพเรือเกาะหลีเป๊ะจะมาเป็นผู้ช่วยในการ แนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนตกน้ำจมน้ำนะครับแล้วก็จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับ ท่านที่ปฏิบัติหน้าที่เจ้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่จะได้เสริมความรู้เพิ่มขึ้นมานะครับการปฏิบัติหน้าที่การรักษาความปลอดภัยสถานที่เนี่ยจะได้ครอบคลุมทุกมิตินะครับทั้งทั้งบนบกและก็ในน้ำ การรักษาความปลอดภัยสถานที่แล้วก็ถ้าเกิดมีเหตุคนตกน้ำจมน้ำเนี่ยเราจะได้มีความรู้นะครับในการช่วยแล้วก็เอาตัวรอดด้วยกรณีที่ไม่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ ครบวงจรก็คือการกู้ฟื้นคืนชีพนะครับในช่วงบ่ายนะครับสำหรับที่คุณครูได้คุณครูนายพลท่านท่านได้แจ้งไปคร่าวๆแล้วนะครับว่าสาม part สามช่วงคือช่วงแรกจะเป็นทฤษฎีการบรรยายในห้องเนี่ย การแต่งกายนี้แบบนี้ได้นะครับแต่ว่าช่วงบ่ายถ้าจะไปหน้าหาดเนี่ยเดี๋ยวเราขอให้เปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อผ้าพร้อมที่จะลงน้ำนะครับต้องต้องลงน้ำลงน้ำด้วย ผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับเป็นทางการนะครับนาวาตรีศักดิ์เจริญหัวหน้าสถานีเรืองู แล้วก็เป็นผู้บังคับหน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเลกองทัพเรือเกาะเป๊ะมาตั้งแต่หนึ่งตุลาห้าแปดตอนนี้ก็สิบปีเศษนะครับก็มีประสบการณ์ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลคนตกน้ำจมน้ำเรือจม มากนะครับ แล้วก็สอนส่วนใหญ่เป็นสอนเด็กๆนะครับให้ ป้องกันการจมน้ำสอนลูกเรือประมงในการเอาตัวรอดเมื่อตกน้ำในทะเลแล้วก็สอนเจ้าหน้าที่ รักษาความปลอดภัยอย่างเช่น lifeguard beach guard นะครับ ผมเคยปฏิบัติราชการสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มานะครับสามปีครึ่งนะครับแล้วก็เป็นกำลังพลรับเรือหลวงจักรีนฤเบศรประเทศสเปนนะครับหกเดือนนะครับ คร่าวๆประวัตินะครับ ปัจจุบันแล้วเป็นผู้บังคับหน่วยนะครับอยู่ที่สตูลนะครับ สำหรับความรู้เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลเนี่ยนะครับ มันจะมีขั้นตอนหรือว่าเราเรียกห่วงโซ่เนี่ยอยู่หลักๆเป็นสี่ห่วงนะครับคืออันแรกก็คือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับ ความปลอดภัยทางน้ำนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะสามารถช่วยคนอื่นได้เนี่ยเราจะต้องมีความรู้พื้นฐานก่อนนะครับว่าเกี่ยวกับมาตรการอะไรต่างๆนะครับสถานสถานการณ์ทั่วๆไปนะครับเกี่ยวกับความปลอดภัยทางทะเลนะครับครับก็คือการป้องกันนะครับการป้องกันแล้วก็การเอาตัวรอดเมื่อเราเป็นผู้ประสบภัยซะเองนะครับเราก็จากการที่เราเป็นผู้ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยแล้วเรากลายเป็นผู้ประสบภัยนะครับเรามีวิธีการอย่างไรที่จะเอาตัวรอดนะครับผมคือการช่วยอันนี้คือ วันนี้ที่เราจะมา ถ่ายทอดความรู้นะครับก็คือหลักๆก็คือการช่วยนะครับ ส่วนอันห่วงโซ่สุดท้ายก็คือการกู้ฟื้นคืนชีพนะครับเมื่อเราช่วยเขาขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะต้อง กู้